ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีรับมอบประกาศนียบัตร ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง จากบริษัท บี เอส ไอ ประเทศไทยจำกัด
รองอธิการบดีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กฤษชนภูมิกิติพิษเป็นประธานรับมอบใบประกาศนียบัตร Information Security Management System ไอ เอส โอ ไอ อี ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ณ วิทยาบริการชั้น ห้า ห้องเมธาวี สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยนายบุคลากรใจดีผู้ตรวจและประเมินรับรองมาตรฐาน มอบใบรับรองระบบคุณภาพ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง จากบริษัท บี เอส ไอ ประเทศไทยจำกัด สืบเนื่องมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้กำหนดวิสัยทัศน์การขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยนวัตกรรมที่สร้างคุณค่าสู่สังคมและประเทศ โดยขับเคลื่อนตาม สี่ ประเด็นยุทธศาสตร์ได้แก่ หนึ่ง การเรียนรู้สู่การเป็นนวัตกร สอง วิจัยเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรม สาม การบริการวิชาการและเพิ่มคุณค่าด้านศิลปะวัฒนธรรมด้วยนวัตกรรม และ สี่ การบริหารจัดการด้วยนวัตกรรม ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลด้วยระบบการจัดการความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ ที่องค์กรขนาดใหญ่และสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำของไทยให้ความสำคัญอย่างสูง สำหรับ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง เป็นระบบการบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยของสารสนเทศ ให้ต้นแบบสำหรับการประเมินความเสี่ยง การออกแบบด้านการรักษาความปลอดภัยและการนำไปปฏิบัติ รวมถึงการบริหารจัดการความปลอดภัยมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง ระบุแนวทางการดำเนินงานและบริหารจัดการที่จะช่วยในการเก็บรักษาข้อมูลได้อย่างปลอดภัย ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ณัฐวรากีรติธนาพันธ์ ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงชี้เหตุไม่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก่อน เผยเด็กมีโอกาสติดเชื้อน้อยกว่าผู้ใหญ่ถึง สาม เท่า คาดว่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่จะได้รับวัคซีนศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์เฟซบุ๊กอธิบายถึงการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทำไมไม่จำเป็นต้องฉีดให้เด็ก โดยระบุข้อความว่า วัคซีนโควิด สิบเก้า พัฒนาขึ้นมาอย่างเร่งรีบ ยังไม่มีการศึกษาใดในการให้วัคซีนในกลุ่มเด็กอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี การขึ้นทะเบียนจึงยังให้กับผู้ที่มีอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ทุกชนิดของวัคซีน จนกว่าจะมีการศึกษาถึงผลการใช้ขนาดในเด็ก จึงจะมีการนำมาใช้ได้ น่าจะมีข้อมูลปลายปีหรือปีหน้า โควิด สิบเก้า ติดเชื้อในเด็กส่วนมากเกือบทั้งหมด อาการไม่รุนแรง และมีอัตราตายที่ต่ำมากๆ เป็นหนึ่งใน หนึ่งพัน หรือ หนึ่งหมื่น ถึงแม้จะเป็นเด็กเล็ก นอกจากนี้การติดเชื้อในเด็กขณะนี้พบน้อยมากเมื่อเทียบกับผู้ใหญ่ มีการศึกษาการติดเชื้อในเด็กในครอบครัวที่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า พบว่าเด็กมีโอกาสติดเชื้อน้อยกว่าในผู้ใหญ่ถึง สาม เท่า ด้วยเหตุผลดังกล่าว วัคซีนโควิด สิบเก้า ยังไม่ให้ในเด็กที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี และน่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่จะได้รับวัคซีน รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี